เจอแน่เมี่ยงหอยแครง อืม มากินหอยแครงแบบลวกเลือด สิบ วิกันค่ะ ตัวใหญ่ไซส์ยักษ์ขนาดเกือบเท่ากำปั้นอ่ะ โอ้โหขวดขนาด ห้าสิบมิลลิลิตร ตัวใหญ่มาก บีบยาก อืม โอ้ นี่เลย น่ากินมาก ราดน้ำจิ้มซีฟู้ดลงไป อืม อร่อยมากอ่ะ อืม แซ่บๆ